บ้านเคลื่อนที่โวลโว่หรือ VolvoMotorhome ในประเทศไทยกำลังกลายเป็นกระแสนิยมของคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบอิสระ การเดินทางด้วยรถบ้านที่มีความหรูหรา สะดวกสบายและยังคงไว้ซึ่งความปลอดภัยและคุณภาพตามมาตรฐานระดับโลกของแบรนด์ วอลโว่ การที่ วอลโว่ ก้าวเข้าสู่ตลาดรถบ้านหรือมอเตอร์โฮมถือว่าเป็นการยกระดับการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด VolvoMotorhome ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นักเดินทางที่ต้องการทั้งความสบาย ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลในเส้นทางภูเขา การท่องเที่ยวริมทะเล การแคมปิ้งในธรรมชาติ หรือการพักผ่อนกลางเมือง VolvoMotorhome ตอบสนองความต้องการได้ครบทุกด้าน การออกแบบภายในของ VolvoMotorhome มีความหรูหราเหนือระดับ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงเช่นไม้แท้ หนังแท้และเทคโนโลยีสมาร์ทโฮมที่ถูกติดตั้งในตัวรถ ทุกมุมขององค์การจัดวางภายในถูกคิดมาอย่างพิถีพิถัน ทั้งห้องนอนที่มีเตียงขนาดใหญ่ ห้องครัวที่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้า เตาอบไมโครเวฟตู้เย็น และอุปกรณ์ทำอาหารครบชุดห้องน้ำที่มีระบบน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนและฝักบัวแรงดันสูงทำให้การใช้ชีวิตบนรถบ้านหรูไม่ต่างจากการอยู่โรงแรมระดับ ห้า ดาว ระบบไฟฟ้าภายในติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมแบตเตอรี่สำรอง ทำให้สามารถใช้ไฟได้ตลอดเวลาแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล การควบคุมระบบทั้งหมดสามารถทำผ่านจอสัมผัสกลาง หรือแอปพลิเคชันบนมือถือที่เชื่อมต่อกับระบบของ Volvo โดยตรง สมรรถนะการขับขี่ของ VolvoMotorhome ถือเป็นจุดเด่นสำคัญ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่ทั้งประหยัดน้ำมันและให้กำลังสูง ระบบเกียร์อัตโนมัติที่นุ่มนวล ระบบกันสะเทือนที่ปรับตามสภาพถนนอัตโนมัติทำให้การขับรถบ้านที่มีขนาดใหญ่กลายเป็นเรื่องง่าย การเข้าโค้งมั่นคงการขับทางไกลไม่เมื่อยล้า และระบบช่วยขับอัจฉริยะอย่าง Adaptive Cruise Control ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบ Lane Keeping Assist และระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การจอดรถหรือการเลี้ยวในพื้นที่แคบไม่เป็นปัญหา จุดเด่นอีกอย่างคือความปลอดภัยที่ Volvo ขึ้นชื่อมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ระบบถุงลมห่อลายจุด ระบบเซ็นเซอร์ ตรวจจับการชนระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ทำให้ผู้โดยสารและผู้ขับมั่นใจได้ว่าการเดินทางด้วย Volvo Motorhome จะปลอดภัยที่สุด Volvo ยังออกแบบระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวให้เหมาะกับการขับในทุกสภาพอากาศทั้งฝนตกหนัก ถนนลื่นหรือแม้แต่การขึ้นเขาลงเขาก็ยังมั่นคง สำหรับตลาดประเทศไทย VolvoMotorhome ได้รับความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มนักธุรกิจ คนรุ่นใหม่และครอบครัวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบรถทริปรถบ้านหรูรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ในด้านการเดินทาง แต่ยังช่วยสร้างไลฟ์สไตล์ใหม่ให้กับผู้ใช้ สามารถเปลี่ยนทุกที่ในประเทศไทยให้กลายเป็นบ้านได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายเขาใหญ่หัวหินพัทยา หรือเกาะต่างๆ การมี VolvoMotorhome คือการยกระดับการเดินทางจากการท่องเที่ยวธรรมดาสู่การพักผ่อนแบบ Luxury Lifestyle เทคโนโลยีที่ Volvo นำมาใช้ยังเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีทั้งระบบไฮบริดและการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยลดการปล่อยคาร์บอน อีกทั้งยังมีระบบกรองอากาศภายในตัวรถที่ช่วยให้การพักผ่อนในมอเตอร์โฮมสะอาดและสดชื่นตลอดเวลา การออกแบบตัวถังยังมีระบบเก็บเสียงพิเศษ เพื่อให้ภายในเงียบสงบและเหมาะกับการพักผ่อน เมื่อพูดถึงราคาของ VolvoMotorhome แน่นอนว่ามีราคาสูงกว่ารถบ้านทั่วไป แต่สิ่งที่ผู้ซื้อได้รับคือคุณภาพ ความหรูหราและความมั่นใจในแบรนด์ที่ทั่วโลกยอมรับ การลงทุนในรถบ้าน Volvo คือการลงทุนเพื่อประสบการณ์ชีวิตที่ไม่มีใครเหมือน เพราะไม่เพียงแต่จะใช้เดินทางท่องเที่ยว แต่ยังสามารถใช้เป็นบ้านพักส่วนตัว หรือแม้แต่เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่สำหรับนักธุรกิจที่ต้องการทำงานระหว่างการเดินทาง ในด้านการบำรุงรักษา Volvo มีศูนย์บริการและทีมช่างที่มีความเชี่ยวชาญทั่วประเทศไทย ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงหรืออะไหล่ และ Volvo ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้การ